เฮ้ย โห โห เฮ้ยไม่ใช่มั้ง โห
มันกินไม่ได้นะ
เฮ้ย ทุกคนหมอขอยืนยันเลยนะว่า หมอเนี่ยหมอไม่ได้เป็น นะ คือตอนแรกที่เดินเข้ามาแล้วมีคนเข้ามาขอถ่ายรูปเนี่ยนะคือหมอตกใจมากนะคือตกใจจริงๆ คือแล้วพอหมอเห็นรูปปุ๊บเนี่ย ขนหมอลุกเลย แล้วก็ ยืนยันว่าไม่ จริงๆแล้วหมอยังงงอยู่เลยมันเป็นไปได้ยังไง วันนี้ว่างสักที เนี่ย นั่งเล่น TikTok จะได้มีเวลานั่งเล่น TikTok อัพคอนเทนต์นิดนึงไหนดูที่มีเทรนด์อะไรบ้างช่วงนี้มีเทรนด์อะไร เทรนด์อะไรอันนี้อะไรอ่ะ ตุ๊กตาอะไรอ่ะ เอ้า ทำไมฮิตกันอ่ะเพราะอะไรยังจะเล่นอีกเหรอ เพราะเล่นกันหมดเลยดาราคืออะไร แต่มันก็น่ารักดีนะเนี่ย น่าเปลี่ยนชุดได้ เปลี่ยนชุดได้ น่าซื้อไปให้ลูกสาวเล่นนะเนี่ย ลองสั่งดูแล้วกันตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้แล้วกันฟันสวยดีโอเคนะ ลาบูลาบูในที่สุดก็ได้มา แล้ว pre-order ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ ตื่นเต้นมากๆตอนนี้คือเราจะได้ตัวไหนเนี่ย เฮ้ย งี้เหรอถ่ายเดี๋ยวถ่ายอวด FC นิดนึงแล้วกัน นะอวด FC นิดนึงแล้วกัน อ้าวนี่นะครับหมออ้นได้มาแล้วนะตุ๊กตา ราคาจับต้องได้นะจริงๆนะไม่ได้แพงนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าหมอจะได้ตัวไหนนะไม่ได้แพงเลยนะเดี๋ยวมาดูกัน ไหนดูดิได้ตัวไหนได้ตัวไหน เฮ้ย นี่มันตัว rare นี่ ตัว secret เหรอเขาเรียกตัว secret เหรอ ของ rare secret โอเค ถึงโรงพยาบาลแล้ว เช็คมือถือนิดนึง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับทุกคน ตุ๊กตาที่กำลังเป็นกระแสใน TikTok ตอนนี้ราคาขึ้นสูงปรี๊ดจากราคาหลักร้อย เพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่นพร้อมกับมีคนดังมากมายนะครับ ออกมาทำคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับตุ๊กตาตัวนี้ และคาดว่าจะเกิดเหตุการณ์ขาดตลาดอย่างแน่นอนในอนาคต
Wow.
ซึ่งทางเรานะครับได้ทำการตรวจสอบแล้ว พบว่ามันเกิดจากหมอศัลยแพทย์ตกแต่งท่านหนึ่งนะครับ ได้ถ่ายรูปถือกล่องตุ๊กตาตัวนี้แบบ box set ลงโซเชียลของเขาครับ
เดี๋ยวนี้ฉันชอบลงอะไร fake news ไปเรื่อยนะ ทฤษฎีสมคบคิด fake news เนี่ยเชื่อกันจังเดี๋ยวก็ต้องให้หมออ้นลงคลิปแก้ข่าว fake news อีกเนี่ยพวกนี้ เฮ้ย โอ้ โห เฮ้ยไม่ใช่มั้ง โห
มันกินไม่ได้นะ
เฮ้ย หมอไม่ได้เป็นอ้นบูบู นะ คือตอนแรกที่เดินเข้ามาแล้วมีคนเข้ามาขอถ่ายรูปเนี่ยนะ คือหมอตกใจมากนะคือตกใจจริงๆ คือแล้วพอหมอเห็นรูปปุ๊บเนี่ย ขนหมอลุกเลย ขนหมอลุกขน คอตั้งขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ ยืนยันว่าไม่ใช่อ้นบูบูจริงๆ
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด